คนเลาะฟ้า
ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วญาติห่างๆทางฝ่ายแม่ของข้าพเจ้าสองคนซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องและเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่เป็นหลานปู่ผู้ที่เคยเป็นทหารเก่าและเคยออกไปรบผจญข้าศึกมาอย่างโชกโชนลอดคมหากระสุนปืนนานาชนิดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะว่าทหารที่เป็นนักรบในสมัยก่อนนั้นส่วนใหญ่มักจะมีของดีติดตัวกันทุกคนแถมบางคนก็ยังร่ำเรียนวิชาอาคมติดตัวเอาไว้ด้วยซึ่งก็คือผู้ที่เป็นปู่ที่มีทั้งวิชาอาคมและเครื่องรางชั้นเลิศที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ทั้งของตนเองและพระอาจารย์หลายๆท่านจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างญาติทั้งสองคนทางฝ่ายแม่ของข้าพเจ้าเอง ซึ่งก็คือจ่าเลิงกับเสืออาจในเวลาต่อมาที่ช่วงสมัยเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นก็เที่ยวเตะเกเรไม่แพ้ใครไปไหนมาไหนไม่เคยห่างกายกันในกลุ่มเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆ จนเมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกจากกันไปเล่าเรียนศึกษาหรือบางคนก็เริ่มหันไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากินตามวิถีชีวิตก็เลยห่างๆกันไปหลายปีทิดอาจกับพี่น้องคนอื่นๆก็ยังคงอยู่ช่วยพ่อแม่ทำไร่นาอยู่ที่บ้านเกิดเพราะไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ หรืออยากจะออกไปแสวงหาความรู้ใหม่ๆที่ไหนทั้งสิ้นชอบใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆเหมือนคนที่อยู่ตามชนบทในสมัยนั้นที่ไม่ต้องดิ้นรนมากมายก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยาก ยามว่างก็ยังจับกลุ่มมั่วสุมเที่ยวเตะกับเพื่อนๆอยู่เช่นเดิมแม้จะลดน้อยความคึกคะนองลงไปมากแล้วก็ตามแต่นิสัยนักเลงนั้นมันมีอยู่ในจิตใจและสายเลือดของชายชาตรีทุกคนอยู่แล้ว เรื่องตีลันฟันแทงก็อาจจะหนักหน่วงมากขึ้นกว่าในสมัยเป็นวัยรุ่นจนถึงกับเลือดตกยางออกเลยก็มีต่างจากสมัยวัยรุ่นที่ใช้เพียงแค่มือไม้เข่าศอกเข่าตะลุมบอลกันมารุ่นนี้กลับมีทั้งมีดทั้งไม้หรือแม้แต่ปืนเป็นอาวุธเล่นกันเอาถึงกับเลือดตกยางออกกันไปข้างหนึ่งเลย แต่ทิดอาจไปที่ไหนก็มักจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยมีบาดแผลกลับมาก็เพราะว่ามีของดีติดตัวมาตั้งแต่เด็กทั้งเครื่องรางของขลังและยันอักขระไม่ว่าจะที่หน้าอกและกลางแผ่นหลัง เรื่องความคงกระพันชาตรีหนังเหนียวนั้นขึ้นชื่อมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่นุ่นแล้วใครๆในถิ่นนั้นต่างก็รู้กันเป็นอย่างดี ทิดอาจใช้ชีวิตอยู่เหมือนชาวบ้านทั่วๆไปได้ไม่กี่ปีหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าผีหาซาตานที่ไหนไปโดนจิตโดนใจให้หันไปปล้นจี้เป็นโจรผู้ร้ายไปในที่สุดจากมือที่เคยจับมีดจับไม้ก็เปลี่ยนไปเป็นจับปืนแทนกลายเป็นเสือออกปล้นชาวบ้านอยู่แถวแถวจังหวัดบ้านเกิดนั่นเองด้วยการชักชวนของพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างถิ่นที่คบหากันยิ่งเมื่อได้เห็นทรัพย์สินเงินทองมากมายและได้ดื่มกินแม้แต่การพนันถั่วโปหรือหญิงสาวก็หาได้ง่ายๆด้วยทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นเข้ามาก็เลยทำให้ทิดอาจกลายเป็นเสืออาจอย่างเต็มตัวในที่สุดเพราะช่วงหลังๆมีการฆ่าเจ้าทรัพย์ตายไปด้วยแต่เจ้าหน้าที่ไม่เคยจับตัวได้แม้แต่ครั้งเดียว ถึงแม้จะเคยประทะกันมาบ้างแต่เสืออาจก็สามารถฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่หนีไปได้ทุกครั้งก็ยิ่งทำให้เหิมเกริมหนักเข้าไปอีกไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้นถึงขนาดว่าย้อนกลับมาในถิ่นของตนเองปล้นแม้กระทั่งกำนันที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยช่วงวัยรุ่นที่เกเรในสมัยก่อนจนทำเรื่องเดือดร้อนไปถึงพ่อถึงแม่ทุกครั้งสามารถฆ่ากำนันและลูกน้องตายไปได้หลายคนหอบเอาทรัพย์สินหายไปมากมายแต่ไม่กล้าเอาหน้ากลับไปให้พ่อแม่เจอตัว ด้านทิดเลิงเมื่อเข้าไปร่ำเรียนอยู่ในเมืองกรุงกับญาติๆทางฝ่ายแม่ก็ได้สอบเข้าเรียนเป็นพลตำรวจได้จนสำเร็จตามความหวังจนจบและถูกส่งไปบรรจุอยู่แถวแถวอีสานอยู่หลายปีมีผลงานมากมายเลื่องชื่อโดยความที่เป็นคนที่มีความคงกระพันหนังเหนียวอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีโจรผู้ร้ายหน้าไหนหนีรอดเงื้อมือไปได้แม้แต่รายเดียวจากผลงานหลายคดีจนได้เลื่อนขั้นอย่างรวดเร็วจนได้ฉายาว่าเป็นตำรวจหนังเหนียวเลื่อนขั้นขึ้นเป็นจ่าเพียงแค่วัยสามสิบต้นๆเท่านั้นและได้ขอย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดของตนจนได้สมัยก่อนการสื่อสารหรือไปมาไม่สะดวกสบายมากนักก็เลยไม่ได้รู้ข่าวข่าวของทิดอาจหรือว่าญาติญาติอีกเลยเพราะโทรเลขที่ส่งมาได้ก็เพียงแค่บอกข่าวข่าวเพียงสั้นๆให้พ่อแม่ได้รับรู้ความเป็นอยู่เท่านั้นมารู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรก็เมื่อมีโอกาสกลับมาเยี่ยมพ่อแม่และย้ายกลับมาประจำที่บ้านเกิด ว่าทิดอาจกลายเป็นเสือปนฆ่าไปแล้วแม้แต่กำนันที่เคยทำให้ทั้งจ่าเลิงและทิดอาจถูกพ่อแม่ดุด่าและเดือดร้อนมาแล้วในสมัยช่วงวัยรุ่นก็ถูกเสืออาจย้อนกลับมาฆ่าตายไปเรียบร้อย แม้ว่าจะไม่ค่อยชอบหน้ากำนันมากนักตั้งแต่อดีตตามประสาวัยรุ่นแต่ที่แกทำไปก็ด้วยหน้าที่และแกก็ยังเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านและหลายหมู่บ้านถือเป็นกำนันตรงฉินที่สมัยนั้นหายากมากจ่าเลิงยังได้รับเอาคดีของเสืออาจมาสานต่อด้วยการมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาที่รู้จักผลงานของจ่าเลิงในบันทึกการรายงานตัว จ่าเลิงมีความตั้งใจอยากจะให้เสืออาจนั้นมอบตัว โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาไม่อยากจะต้องใช้วิธีที่ต้องมาห้ามหันกันเองแต่ช่วงที่จ่าเลิงกลับมาเสืออาจเองก็ยังไม่ได้รับรู้ว่าจะต้องมาถูกตามล่าจากฝีมือของพี่น้องกันเอง จนจ่าเลิงได้เบาะแสความเคลื่อนไหวว่าเสืออาจจะข้ามฝั่งไปปล้นบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐีที่อยู่ริมแม่น้ำอีกฝั่งของอำเภอใกล้ๆกันจากข่าวของชาวบ้านว่าเสืออาจกำลังหาเรือไว้ใช้งานสองลำเตรียมจะขนเอาพรรคพวกเกือบสิบคนข้ามไปอีกสองสามวันข้างหน้า พอบ้านเศรษฐีเองก็มีลูกน้องอยู่หลายสิบคนเช่นกันจ่าเลิงได้นำเอากำลังไปเฝ้าอยู่ตามริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งถึงสองวันสองคืนพอไม่รู้ว่าเสืออาจจะข้ามไปเวลาไหนหรือว่าวันไหนแน่ จนมีเรือสองลำกำลังข้ามไปอีกฝั่งช่วงสองทุ่มกว่าๆของวันที่สองนั่นเองซึ่งดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่เรือหาปลาของชาวบ้านเพราะว่าบนเรือนั้นเห็นมีแต่คนนั่งอยู่ เสียงฝีพายกวักน้ำพาเรือตรงดิ่งเข้ากลางแม่น้ำท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาให้พอเห็นลำไรลำไร เรือของฝ่ายจ่าเลิงกับเจ้าหน้าที่ที่ดักรออยู่ทั้งสองฝั่งเมื่อเห็นสัญญาณพลุดอกไม้ไฟสว่างจ้าขึ้นก็รีบพาเรือพุ่งตรงเข้ากลางแม่น้ำตามที่วางแผนกันไว้เรือของเสืออาจกับพวกสองลำอยู่กลางแม่น้ำพอดีก็พากันตกใจเพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเจอกันมาแล้วหลายครั้งหลายหนจึงสาดกระสุนใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่เพื่อจะเป็นการเปิดทางพากันเร่งฝีเท้าเพื่อจะรีบข้ามไปอีกฝั่งให้พ้นๆแต่ก็ถูกกระสุนปืนของฝ่ายเจ้าหน้าที่ระดมยิงเข้าใส่ไม่ยั้งเช่นกันเรือลำแรกของเสืออาจที่กันให้พรรคพวกหนีก็ถูกกระสุนปืนเจาะจนน้ำรั่วแต่เรือของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นเรือยนต์และใหญ่กว่าทั้งสองลำก็เลยพอที่จะกันกระสุนได้กระสุนของเจ้าหน้าที่ยังพุ่งตรงเข้าล่างของพรรคพวกเสืออาจจนกระเด็นตกน้ำเป็นหลายคนแต่ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ถูกกระสุนปืนหรือว่ากระโจนหนี ล่มไปหนึ่งลำและพากันลอยคอเกาะอยู่ที่ขอบเรือแต่ว่าอีกลำยังเห็นคนอยู่บนเรือและสาดกระสุนต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไม่หยุดมีเสียงร้องของจ่าเลิงดังขึ้นร้องออกไปเสียงดัง ไอ้อาจเอ็งยอมมอบตัวซะเถอะ ครั้งนี้เอ็งคงไม่มีทางรอดไปได้แน่มอบตัวซะถ้าเอ็งจำข้าได้ เสียงร้องของจ่าเลิงนั้นมันทำให้เสียงปืนสงบลงชั่วครู่เพราะว่าคงจะมีเพียงแค่ปืนกระบอกเดียวที่เหลือที่สามารถจะยิงได้และผู้ที่อยู่บนเรือก็คงจะเป็นเสืออาจที่จำเสียงของจ่าเลิงได้เป็นอย่างดีเสืออาจทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่รู้เรื่องราวของพี่น้องและญาติๆมานานและจู่ๆทิดเลิงกระดันกลายมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามล่าตนเอง จ่าเลิงพยายามร้องขอให้เสืออาจมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ครู่ใหญ่สุดท้ายเสืออาจก็ตัดสินใจตะโกนกลับออกไป ข้ายอมตายดีกว่ายอมถูกจับเพราะยังไงก็คงจะไม่มีทางรอดพ้นจากโทษตายอยู่ดี และเสียงปืนก็เริ่มดังขึ้นอีกชุดจากฝั่งของเสืออาจ ประกายไฟจากปลายปืนก็สว่างจ้าขึ้นทั้งทางฝั่งของเจ้าหน้าที่และฝั่งเสืออาจหากกระสุนของเจ้าหน้าที่มีมากกว่าก็สามารถส่งเอาร่างของเสืออาจที่อยู่บนเรือกระเด็นตกลงไปในน้ำเสียงดังตูม มีเสียงร้องว่าพี่อาจพี่อาจอยู่หลายคำ จนเสียงปืนทางฝั่งของเสืออาจสงบลงพร้อมกับมีเสียงร้องตามมาว่า ยอมแล้วยอมแล้วเสียงดังระงมอยู่คู่หนึ่งเจ้าหน้าที่จึงค่อยๆพากันเข้าไปเคลียร์พื้นที่และสามารถควบคุมตัวได้สี่คน ที่เหลือคาดว่าจะถูกกระสุนปืนจมน้ำตายไปทั้งหมดรวมทั้งเสืออาจด้วยจ่าเหลืองไม่เชื่อว่าเสืออาจจะถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ตายได้ง่ายๆแบบนั้นเพราะไม่ว่าจ่าเหลืองหรือเสืออาจต่างก็มีดีไม่แพ้กันเสืออาจหายตัวไปได้ยังไงไอ้พรรคพวกที่เหลือของเสืออาจทั้งหมดก็ไม่มีใครรู้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตระเวนหาอยู่สองวันจนได้ข่าวว่าเจอร่างหลายร่างลอยอืดขึ้นที่ฝั่งแม่น้ำข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง ทั้งเจ้าของคดีอย่างจ่าเลิงและเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็เข้าตรวจสอบจึงได้รู้ว่าเป็นกลุ่มของเสืออาจที่ประทะเข้ากับกลุ่มของจ่าเลิงเมื่อสำรวจดูที่ร่างของเสืออาจก็ไม่พบว่ามีบาดแผล จากกระสุนปืนแม้แต่รอยเดียว ผิดกับร่างของพรรคพวกอีกหลายคนที่พรุนไปด้วยกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ มีแค่น้ำที่พวยพุ่งออกมาจากปากและจมูก เหมือนอาการของคนที่จมน้ำตาย จ่าเลิงถึงนึกขึ้นมาได้ว่าเสืออาจนั้นว่ายน้ำไม่เป็น เพราะที่หมู่บ้านของตนเองนั้นอยู่ไกลแม่น้ำและไม่มีลำคลองไหลผ่าน ก็เลยไม่มีใครว่ายน้ำเป็นแม้แต่คนเดียวตั้งแต่สมัยเด็ก ยกเว้นแต่จ่าเลิงคนเดียวที่ไปร่ำเรียนอยู่ในเมืองกรุง ข่าวการตายของเสืออาจทำให้เหล่าเศรษฐีและพวกที่มีทรัพย์สินเงินทอง ที่ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวง ต่างก็พากันเบาใจ แต่มันสร้างความสะเทือนใจและเสียใจให้กับญาติๆและพี่ๆน้องๆรวมทั้งจ่าเลิงอย่างมาก ที่ทิดอาจต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ แม้ว่าจะมีของดีไว้คุ้มกะลาหัวหลอดตายมาได้หลายหน แต่การกระทำก็ใช่ว่าจะพาให้ตัวเองรอดตายไปได้ทุกครั้ง คงกระพันหนังเหนียว สุดท้ายก็ต้องมาตายเอาง่ายๆจากการจมน้ำ ทุกวันนี้จ่าเลิงที่มีศักดิ์เป็นลุงของข้าพเจ้า ได้เกษียณมาแล้วหลายปี ด้วยยศล่าสุดที่ผู้หมวดแก่ๆ และยังมีชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดของตนเอง แต่ก็แก่ชรามากแล้ว แต่ผู้คนก็ยังชอบเรียกกันว่าจ่าเลิง จนติดปากมาจนถึงทุกวันนี้
ไว้พบกันใหม่ <laughs>